ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการอ่านนิยายเรื่องศึกรบทะลุสวรรค์หรือสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบสี่ของนิยายชื่อตอนว่า การมาถึงของกำลังเสริมอย่างกระทันหัน ภายในป่าทึบเซียวเหยียนกัดฟันและจ้องไปที่หยุนจือบนท้องฟ้าอย่างจดจ่อ เซียวเหยียนรู้ว่าทันทีที่คนหลังปรากฏตัวหยุนจือน่าจะเปิดเผยตำแหน่งของเขาอย่างแน่นอน เพียงแต่เขาไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ที่เคยพัวพันกับเขาจะเป็นคนเดียวที่เขารู้จักหรือไม่ บนท้องฟ้าหยุนจือที่หลับตาค่อยๆลืมตาขึ้นนางค่อยๆยกนิ้วอันบอบบางของนาง ซึ่งกำลังดิ้นรนและสั่นเล็กน้อยและชี้ไปยังทิศทางที่เซียวเหยียนอยู่ เมื่อนิ้วของนางชี้ไปที่จุดนั้นแสงสีขาวจางๆก็ส่องออกมาจากในความมืด แม้ว่าแสงสีขาวจะไม่รุนแรงนักแต่ก็เป็นแสงตะเกียงที่ส่องนำทางไปสู่ความมืดมิดนี้อย่างไม่ต้องสงสัย ขณะที่เขาก้มศีรษะเพื่อดูแสงสีขาวจางๆที่ปล่อยออกมาจากภายในร่างกายของเขา หัวใจของเซียวเหยียนก็เหมือนโรงน้ำแข็งเขาหัวเราะเบาๆและเงยหน้าขึ้นสายตาที่เย็นชาของเขามองดูบุคคลที่มีความสง่างาม ไร้ที่เปรียบบนท้องฟ้าก่อนจะหันร่างของเขาและวิ่งไปบนท้องฟ้า หยุนจือยังยืมแสงสีขาวที่อ่อนแอเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนซึ่งเย็นชาจนไร้ความรู้สึก นางรู้สึกเจ็บปวดที่บีบคั้นหัวใจเมื่อใบหน้าสวยของนางซีดเผือด เมื่อเห็นแสงสีขาวจางๆที่ลอยขึ้นมาจากความมืดความปิติปรากฏบนใบหน้าของผู้อาวุโสทั้งสาม พวกเขาส่งเสียงร้องอันรุนแรงและลมป่าโหมกระหน่ำบนท้องฟ้า เงาขนาดใหญ่นับสิบกำลังไล่ตามแสงสีขาวสลัวภายในป่าพร้อมที่จะสังหาร ร่างของหยุนจือถูกแขวนไว้กลางอากาศ นางมองดูหน่วยบินที่ไล่ตามแสงสีขาวภายในป่าอย่างรวดเร็ว มือของนางค่อยๆกระชับนิ้วยาวของนางก็เจาะลึกเข้าไปในฝ่ามือของนาง เลือดสีแดงไหลไปตามนิ้วมือของนางและหยดลงมา ข้าขอโทษ นางหัวเราะเยาะเย้ยตัวเองในท้องฟ้ายามค่ำคืนเห็นได้ชัดว่าเมื่อชี้ด้วยนิ้วของนางก่อนหน้านี้ นางได้ฆ่าความรู้สึกที่เสี่ยวเหยียนมีต่อนางอย่างแท้จริงไปแล้ว อย่างไรก็ตามแม้ว่านางจะไม่เต็มใจที่จะทำสิ่งนี้แต่ตำแหน่งของนางในฐานะผู้นำนิกาย เตือนให้นางนึกถึงหน้าที่ของนางตลอดเวลาไม่ว่าเวลาใดประโยชน์ของนิกายก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด นางที่เติบโตขึ้นมาในนิกายสายหมอกมาตั้งแต่อายุยังน้อย นางมีความคิดนี้ปลูกฝังในตัวนางมาหลายปีแล้ว การแสดงออกของเซียวเหยียนเป็นสีแดงในขณะที่เขาเหลือบมองไปที่แสงสีขาวซึ่งถูกปล่อยออกมาอย่างควบคุมไม่ได้จากภายในร่างกายของเขา เสียงลมพัดบนท้องฟ้าที่พัดผ่านอย่างรวดเร็วทำให้มุมปากของเซียวเหยียนกระตุก ไหล่ของเขาสั่นเล็กน้อยและปีกเมฆสีม่วงก็ระเบิดออกทันที ด้วยการเอาเท้าแตะกิ่งไม้ร่างของเขาก็ลอยขึ้นไปในอากาศ หลังจากนั้นนิ้วเท้าของเขาแตะกับทะเลต้นไม้ และร่างกายของเขากลายเป็นแสงสีขาวที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าเขากำลังไล่ตามดวงดาวและดวงจันทร์ เขาไม่ได้ใช้ปีกเมฆม่วงในอดีตเพราะเขากลัวว่าร่างกายของเขาจะถูกค้นพบ อย่างไรก็ตามตำแหน่งของเขาถูกเปิดเผย โดยสิ้นเชิงมันคงไร้ประโยชน์สำหรับเขาที่จะซ่อนตัวอีกต่อไป แม้ว่าเขาจะเพิ่มความเร็วถึงขีดจำกัดแล้ว แต่แรงกดอันแข็งแกร่งทั้งสามที่อยู่เบื้องหลังเขาไม่ได้ลดน้อยลงเลยแม้แต่น้อย แต่กลับแสดงแนวโน้มที่จะแข็งแกร่งขึ้นปีกเมฆสีม่วงอาจสามารถมอบความสามารถในการบินให้กับเซียวเหยียนได้ แต่ในที่สุดความเร็วของเขาก็ได้กว่าเมื่อเปรียบเทียบกับปีกอโตชีที่แท้จริง เซียวเหยียนเจ้าเด็กบ้าคืนนี้เป็นเวลาที่เจ้าต้องตาย เจ้าคิดว่าจะหนีไปได้หลังจากสังหารศิษย์ของสำนักเมฆหมอกของข้าอย่างนั้นหรือ เสียงร้องที่มืดมิดและเย็นชาที่มีเจตนาฆ่าทะลวงผ่านอากาศ ซึ่งอยู่ไม่ไกลหลังของเซียวเหยียนและดังก้องไปทั่วป่าบนภูเขา เซียวเหยียนไม่สนใจแม้แต่เสียงร้องที่ส่งมาจากด้านหลังแม้แต่น้อย เขากระพือปีกเมฆสีม่วงบนหลังของเขาอย่างรวดเร็ว และร่างกายของเขาเป็นเหมือนดาวตกในท้องฟ้ายามค่ำคืน ขณะที่เขาบินผ่านทะเลของต้นไม้ ในลักษณะเหมือนสายฟ้า เนื่องจากแรงลมที่เกิดจากความเร็วสูง เขาจึงทิ้งร่องรอยไว้เหนือทะเลต้นไม้อันยาวนาน พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่ออดทนร่องรอยพลังงานในร่างกายของเจ้าถูกหยุนจือดึงออกมา ให้เวลาข้าหน่อยแล้วข้าจะสามารถปราบปรามมันได้ เสียงของเย่าเหลาฟังมาจากภายในหัวใจของเซียวเหยียน ในขณะที่เสียงหลังเน้นไปที่การหลบหนีอย่างตั้งใจ เซียวเหยียนทำได้เพียงพยักหน้าเล็กน้อยมุมตาของเขาลอยไปทางแสงสามดวงที่ไหลอยู่ข้างหลังเขา ซึ่งใกล้เข้ามามากขึ้นและไม่สามารถต้านทานการกระตุกได้ เซียวเหยียนกัดฟันแน่นคริสตัลพลังภายในกระแสน้ำวนในร่างกายของเขาที่เปล่งแสงจ้าสั่นเล็กน้อย คลื่นของพลังงานของเหลวบริสุทธิ์ไหลออกมาจากภายในก่อนที่จะเคลื่อนไปตามเส้นเลือดและหมุนเวียนอย่างรวดเร็ว ในที่สุดพวกเขาก็ถูกเทลงในคู่ของปีกเมฆม่วงบนหลังของเซียวเหยียน เมื่อได้รับพลังงานจำนวนมากนี้เป็นเชื้อเพลิงแสงสีม่วงจางๆเริ่มปรากฏขึ้นจากปีกเมฆม่วงคู่หนึ่ง มีเส้นแปลกๆปรากฏขึ้นบนปีกด้วยขณะที่พวกมันกระพือปีกก็มีลมจางๆและเสียงฟ้าแลบซึ่งดูน่ากลัวอยู่บ้าง หลังจากการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดนี้ปรากฏขึ้นบนปีกเมฆสีม่วงความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากในทันใด อันที่จริงมันสามารถเพิ่มช่องว่างระหว่างเซียวเหยียน และผู้อาวุโสนิกายเมฆหมอกทั้งสามที่อยู่เบื้องหลังได้ภายในระยะเวลาอันสั้น อะไรกันความเร็วของเจ้าเด็กคนนี้เพิ่มขึ้นมากจริงๆ ข้างหลังเซียวเหยียน ผู้อาวุโสนิกายเมฆหมอกเห็นความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน สีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยในขณะที่เขาพูดโดยไม่ตั้งใจ นอกจากนี้แสงสีขาวที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของเขายังอ่อนแอลงเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าเขาจะระงับคลื่นพลังงานนั้นไว้ ยุนเกและยุนจงพวกเจ้าสองคนอย่าถืออะไรมากเลย หากเราปล่อยให้เขารอดไปได้จากมือเราอีกครั้งเราจะมีสิทธิ์อะไรที่จะเป็นผู้อาวุโสต่อไปได้ยังไง ผู้อาวุโสผู้นั้นซึ่งมีอายุมากที่สุดในบรรดาพวกเขามีการแสดงออกที่เยือกเย็นขณะที่เขาร้องออกมาด้วยเสียงที่ลึก ครับท่าน เมื่อได้ยินดังนั้นอีกสองคนก็ตอบพร้อมกันเมื่อเสียงของพวกเขาหายไป กองกำลังอันทรงพลังทั้งสามก็พุ่งออกมาจากร่างกายของพวกเขา ทันใดนั้นปีกของพลังชีซึ่งเดิมมีความยาวประมาณห้าฟุตก็ขยายออกจนยาวกว่าสิบฟุต ปีกกระพือปีกเป็นหนึ่งเดียวและเสียงฟ้าร้องก้องกังวานในอากาศ ทันใดนั้นร่างทั้งสามก็หายวับไปอย่างน่าประหลาดจากจุดที่พวกเขาอยู่ราวกับว่าพวกเขาเคลื่อนย้ายไปมา เมื่อพวกเขาปรากฏขึ้นอีกครั้งแท้จริงแล้วพวกมันอยู่ห่างออกไปหลายสิบเมตรจากจุดที่เซียวเหยียนอยู่ นี้ไม่ดีเสียงที่กระทบหูของลมที่พัดมาจากด้านหลังของเซียวเหยียน ทำให้การแสดงออกของเซียวเหยียนเปลี่ยนไป เขาหางตารีบเลื่อนกลับไปดูเขาตกใจมากเมื่อรู้ว่าร่างที่เหมือนผีสามตัวนั้นอยู่ห่างจากเขาไม่ถึงยี่สิบเมตรด้วยซ้ำวิธีการหลบหนีสองสามวิธีแวบเข้ามาในหัวใจของเซียวเหยียน ในลักษณะราวกับสายฟ้า แต่ในที่สุดเซียวเหยียนก็ปฏิเสธพวกเขาทั้งหมดไม่นานเขาก็กัดฟันแน่นและเหยียบลงไปบนทะเลต้นไม้อย่างหนัก ทันใดนั้นร่างของเซียวเหยียนก็ตกลงสู่ป่าโดยตรง กิ่งไม้หนาทึบกระทบใบหน้าของเขาทำให้เซียวเหยียนสูดอากาศเย็นเบาๆเมื่อเท้าแตะพื้นดวงตาของเขาก็หดตัวลงทันใดจากการรับรู้ของเขา เซียวเหยียนได้ตระหนักในทันใดว่ามีพลังชีที่คลุมเครือจำนวนมากภายในพื้นที่ป่าแห่งนี้ที่เขาได้ลงจอด ข้าหลงกลอุบายของอีกฝ่ายหรือเปล่าความคิดที่น่าตกใจผุดขึ้นในหัวใจของเซียวเหยียน ทันใดนั้นเงาก็โผล่ออกมาจากด้านข้างก่อนที่ร่างนั้น จะเข้าไปใกล้เซียวเหยียนอย่างรวดเร็ว มือข้างหนึ่งปิดปากเซียวเหยียน เซียวเหยียนข้าเองอย่าตกใจ ขณะที่พลังชีในร่างกายของเซียวเหยียนกำลังจะคายออกมาและเขย่าคนที่อยู่ใกล้เขาออกไปจะได้ยินเสียงที่มึนงงและนุ่มนวล หมายถึงน้องชายในกรณีนี้ไม่เกี่ยวกับเลือดแต่เป็นที่อยู่ เมื่อเขาได้ยินเสียงที่คุ้นเคยนี้พลังชีในร่างกายของเซียวเหยียนซึ่งกำลังจะระเบิดออกในทันใดก็หมองคล้ำเขาก้มศีรษะลงและยืมแสงสีขาวอ่อนๆที่เปล่งออกมาจากภายในร่างกายของเขา เพื่อดูใบหน้าที่วิจิตรงดงามซึ่งมีความกังวลอยู่บ้าง พี่หยาเฟยใบหน้าที่คุ้นเคยทำให้เซียวเหยียนถอนหายใจอย่างโล่ง เขาพูดด้วยน้ำเสียงประหลาดใจแต่นุ่มนวลเจ้ามาทำอะไรที่นี่เร็วเข้าและออกไปจากที่นี่พี่หยาเฟย ไม่ต้องกังวลผู้อาวุโสทั้งสามจากกลุ่มเมฆหมอกจะถูกระงับเวลาไว้ชั่วคราว นี่คือแผนที่ของเทือกเขาสัตว์อสูรเจ้าสามารถใช้มันเพื่อช่วยให้เจ้าออกจากอาณาจักรเจียหมาได้ รีบขึ้นและจากไปเดินไปทางทิศใต้ของสถานที่แห่งนี้ตราบใดที่เจ้าออกจากป่าและแอบเข้าไปในตัวเมือง นิกายเมฆหมอกจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากมากขึ้นในการพยายามที่จะจับเจ้า หยาเฟยหยิบแผนที่ออกมาอย่างรวดเร็วจากภายในวงแหวนเก็บของของนาง กดมันเข้าไปในมือของเซียวเหยียนขณะที่นางพูดด้วยน้ำเสียงที่เร่งรีบ เซียวเหยียนตกใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้หนาแน่น มีระลอกคลื่นพลังงานที่รุนแรงจำนวนมากที่ปล่อยออกมาจากท้องฟ้ายามค่ำคืน เซียวเหยียนจับแผนที่แน่นและมองดูใบหน้าที่สวยงามซึ่งเต็มไปด้วยความกังวล ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าคอของเขาถูกปิดกั้นหลังจากที่เขาประกาศสงครามกับนิกายเมฆหมอก สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมานี้มีเพียงหยาเฟยและไหโปตงเท่านั้นที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขา เขารู้ดีว่าการกระทำของเผ่าตระกูลมีเธอจะสร้างปัญหาให้พวกเขาได้มากมาย ท้ายที่สุดไม่ว่าจะพูดอย่างไรนิกายเมฆหมอกเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุด ในอาณาจักรเจียหมา พี่หยาเฟยข้าเซียวเหยียนไม่ใช่สัตว์ร้ายที่ไม่รู้ว่าจะตอบแทนความโปรดปรานที่มอบให้อย่างไร ข้าเซียวเหยียนจะไม่ลืมความเมตตาที่เจ้าและเฒ่าไหโปตงมอบให้จนกว่าข้าจะตาย หากข้าเซียวเหยียนผู้นี้จะกลับไปยังอาณาจักรเจียหมาในอนาคต ข้าจะตอบแทนน้ำใจนี้เป็นร้อยเท่าอย่างแน่นอน เซียวเหยียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆและพูดด้วยน้ำเสียงที่ลึก พี่หยาเฟยเชื่อว่าเจ้าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงในครั้งต่อไป ในเมื่อเราพบกันอีกครั้ง นี่คือข้อสรุปที่ข้าพบเมื่อสามปีที่แล้วหยาเฟยยิ้มขณะที่นางพูด มืออันบอบบางของนางสัมผัสใบหน้าที่บอบบางและหล่อเหลาของชายหนุ่มซึ่งปกคลุมไปด้วยความเย็นชา เอาล่ะรีบออกไปได้แล้วหน่วยบินของนิกายเมฆหมอกกำลังจะมายิ่งกว่านั้นหยุนจือจะมาถึงในไม่ช้า เซียวเหยียนพยักหน้าเขาก้มลงมองใบหน้าที่มีเสน่ห์ทันใดนั้นเขาก็ยื่นมือและโอบกอดนางอย่างแรง ใบหน้าของเขาทอดยาวไปถึงผมยาวนุ่มของนางและสูดกลิ่นหอมสดชื่นของเส้นผมของนางเข้าลึกๆเขาพูดเบาๆว่าพี่หยาเฟยครั้งต่อไปที่เราพบกันข้าจะไม่ปฏิเสธคำขอของเจ้าอย่างแน่นอน ตราบใดที่ข้าเซียวเหยียนสามารถบรรลุได้ หยาเฟยเริ่มตกใจเมื่อจู่ๆนางก็ถูกเซียวเหยียนกอดอย่างคร่าวๆเกิดรอยแดงที่เจิดจ้าจนทำให้มึนเมาในทันที บนใบหน้าที่มีเสน่ห์ของนางหลังจากที่นางได้ยินคำพูดของเซียวเหยียนแววล้อเลียนก็แวบเข้ามาในดวงตาเหมือนดอกพีชของนาง นางพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่าเจ้าหนูนี่คือสิ่งที่เจ้าพูดบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ไม่อาจปฏิเสธคำสัญญาของเจ้าได้ ตราบใดที่ข้าสามารถบรรลุมันได้ข้าเซียวเหยียนจะไม่ปฏิเสธ มันแม้ว่าเจ้าจะต้องการเป็นราชินีก็ตาม เซียวเหยียนปล่อยเอวที่แคบซึ่งนุ่มมากจนดูเหมือนไม่มีกระดูกก่อนที่จะหัวเราะอย่างกล้าหาญ หยาเฟยไม่สนใจที่จะเป็นราชินีหยาเฟยปิดปากของนางและหัวเราะเบาๆนางจำได้ทันทีว่าพวกเขาถูกกดดันเพื่อเวลาและรีบตำหนิเขาด้วยการตบหัวของเซียวเหยียนและกระตุ้น เร็วเข้าออกไป พี่หยาเฟยลาก่อนช่วยข้าบอกเท่าไหโปตงว่าข้าเซียวเหยียน จะไม่มีวันลืมความโปรดปรานของเขาในวันนี้จนกว่าข้าจะตาย เซียวเหยียนพยักหน้าอย่างหนักเขาหยุดผัดวันประกันพรุ่งจับมือกับหยาเฟยและหันหลังกลับทันที ร่างของเขาพุ่งเข้าสู่ความมืดของป่าดำในลักษณะเหมือนสายฟ้า หยาเฟยยืนอยู่ที่จุดเดิมและมองดูด้านหลังของร่างที่จางหายไปในความมืด ไม่นานหลังจากนั้นนางถอนหายใจอย่างไม่ใส่ใจและพูดเบาๆว่าเจ้าหนูพี่หยาเฟยจะรอการกลับมาของเจ้า เมื่อสามปีที่แล้วข้ารู้ว่าอาณาจักรเจียมาเล็กๆแห่งนี้ จะไม่สามารถรักษาเจ้าไว้ได้ด้วยพรสวรรค์ของเจ้า ทวีปอันกว้างใหญ่เป็นเวทีเดียวที่เจ้าสามารถแสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเจ้าได้ พี่หยาเฟยจะรอการกลับมาของเจ้าเมื่อถึงเวลานั้น ข้าเชื่อว่าแม้แต่นิกายเมฆหมอก ก็ไม่สามารถหยุดเจ้าได้และพวกเขาจะซ่อนตัวสั่นสถานได้เพียงใต้ฝ่าเท้าของเจ้าเท่านั้น หน่วยบินไปจับเซียวเหยียนเดียวนี้ทันใดนั้นเสียงร้องโกรธก็ดังขึ้นบนท้องฟ้า ขณะที่เสียงร้องดังขึ้น สัตว์อสูรที่บินได้หลายสิบตัวในท้องฟ้ายามค่ำคืน ได้อ้อมไปรอบสนามรบในท้องฟ้าทันที และกระโจนเข้าหาแสงสีขาวที่อ่อนลงเรื่อยๆภายในป่าหยาเฟยเงยหน้าขึ้นและมองดูสัตว์ร้ายบินขนาดใหญ่ที่บินผ่านอย่างเย็นชา นางโบกมือและร้องอย่างเย็นชากลุ่มยามเงาฟังคำสั่งข้า ตัดกำลังพวกเขาลงเดี๋ยวนี้ เสียงของหยาเฟยเพิ่งลดลงเมื่อเงานับสิบจากความมืดของป่าโดยรอบพุ่งออกมา พลังชีของพวกเขาพุ่งขึ้นทันทีและเกือบจะขับไล่ความมืดทั้งหมดออกจากส่วนนี้ของป่า เมื่อเขาได้ยินเสียงคลื่นแห่งความโกลาหลที่ส่งมาจากข้างหลังเซียวเหยียน เซียวเหยียนก็กำหมัดแน่นเขาวางแผนที่ลงไปในวงแหวนจัดเก็บของเขา แสงสีขาวที่ปล่อยออกมาจากภายในร่างกายของเขาได้หายไปอย่างสมบูรณ์ภายใต้การปราบปรามของเย่าเหลา สายตาของเซียวเหยียนกวาดไปทุกทิศทางอย่างรวดเร็วเมื่อเขาตั้งหลักได้แล้วนิ้วเท้าก็กดเบาๆกับพื้นและร่างกายของเขาก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างระเบิด เหมือนกับลูกธนูที่ทิ้งสายธนูไว้ร่างที่เร่งรีบพุ่งไปข้างหน้าเกือบร้อยเมตร ในลักษณะเหมือนสายฟ้า ทันใดนั้นการแสดงออกของเซียวเหยียนเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เท้าของเขาติดกิ่งไม้ และร่างกายของเขาตั้งตรงขณะที่มันล้มไปข้างหน้า เขาเลี้ยว สามร้อยหกสิบ องศาทันทีเขาบิดตัวและตกลงบนกิ่งไม้อย่างมั่นคง เซียวเหยียนยืนอยู่บนกิ่งไม้และมองไปยังชายป่าที่อยู่ไม่ไกลด้วยดวงตาที่เย็นเยือก จุดนั้นเสื้อคลุมสีขาวพระจันทร์พลิ้วไหวเบาๆใบหน้าสวยที่เรียกว่าสง่างามไร้ที่ติกำลังรออยู่ เซียวเหยียนจ้องมองอย่างเย็นชาเมื่อมันกวาดไปทั่วใบหน้าเขากำหมัดแน่นทันที ท้ายที่สุดแล้วดูเหมือนจะไม่มีใครหยุดเขาได้ เหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นคือ หยุนจือ จบแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ของนิยาย ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ